คุยกับ ธนัช จุวิวัฒน์ ผู้ร่วมปั้นเกมผีไทยดังไปทั่วโลก ในชื่อ Home Sweet Home Inspiring Story เกมผีไทยที่ดังไปทั่วโลก ในชื่อ Home Sweet Home เป็นผลงานจากบริษัทของคนไทย ซึ่งมีผู้ร่วมก่อตั้งคือ ธนัช จุวิวัฒน์ ที่ปัจจุบันเป็นเจ้าของบริษัทไปแล้ว ในอดีตเขาไม่กล้าแม้แต่จะชัตดาวน์คอมพิวเตอร์ด้วยซ้ำ แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะตามฝันทำให้เขาไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จ นี่คือเรื่องราวของชายหนุ่มและกลุ่มคนที่เล็งเห็นถึงศักยภาพและเสน่ห์ของความเป็นไทยที่มีอยู่แทบทุกด้านของพวกเขาหยิบจับองค์ประกอบเหล่านี้มาประยุกต์เข้ากับความชื่นชอบของตัวเอง จนเกิดผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนศักยภาพของทีเวฟคลื่นลูกใหม่ไทยนิยม ที่พร้อมก้าวไปสู่ระดับโลก หากได้รับแรงผลักดันที่เหมาะสม ติดตามแนวคิดของนักธุรกิจ อดีตอาจารย์และผู้เชื่อในพลังความมุ่งมั่นและโอกาสของคนรุ่นใหม่ที่มีมหาศาลในยุคปัจจุบันจากบทสัมภาษณ์ในคลิปนี้